ครับขั้นตอนถัดไปนะครับ จะเป็นวิธีการใช้งานโปรแกรมและการ process ค่านะครับ มีวิธีการใช้งานดังนี้นะครับ
ทำการเปิดเครื่อง จากนั้นทำการเข้าโปรแกรม Lomdas จากนั้นกด Tool เข้าที่ Option จากนั้นเลือกที่ General Program Setting จากนั้นกด Connect เพื่อเชื่อมต่อ ระหว่างตู้ control กับเครื่องคอมพิวเตอร์ ในการเชื่อมต่อนี้สามารถทำได้อีกหนึ่งวิธี โดยการกดที่ หน้าจอซ้ายบน สามารถกดเพื่อเชื่อมต่อกับ controller ได้เลยครับ ต่อมาเป็นขั้นตอนในการ test จี พี เอส ให้เราเข้าที่ Test เลือกที่ Test จี พี เอส จากนั้นกด Start ให้สังเกตที่หน้าต่างจะมีค่าวิ่งขึ้นเป็นอันใช้ได้ จากนั้นกด Stop ต่อมาเป็นขั้นตอนการ test เลเซอร์ เข้าที่ Test Laser Profiler วี สาม เลือกที่ Connection จากนั้นกด Self Test สังเกตที่หน้าจอที่เด้งขึ้นมา สังเกตที่หน้าต่าง จะต้องขึ้น Pass ทั้งหมด ต่อมาในการ test เลเซอร์ ให้ทำการกดที่ Lomdas Controller Test Mode On เพื่อทำการ test เลเซอร์ จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีค่าวิ่งขึ้นมาเป็นอันใช้ได้ จากนั้นกดที่ Test Mode Off จากนั้นกดโอเค ในการกดปิดเลเซอร์จะเป็นการตัดการเชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์กับตัว controller ถ้าเราต้องการใช้งาน ให้ทำการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์กับตัว controller ใหม่ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนในการตั้งค่า การเก็บค่าทุกๆระยะหรือว่า sampling interval ให้เราเข้าที่ Tool กดที่ Option จากนั้นมาเลือกที่ Laser Profiler วี สาม จากนั้นเราก็มาตั้งค่าที่ Roughness Process Interval คือค่า ไอ อาร์ ไอ ถัดมา Texture Process Interval เป็นค่า เอ็ม พี ดี สามารถตั้งค่าได้เลยครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วให้เรากด Apply จากนั้น Close เป็นอันเสร็จครับ ขั้นตอนการ Process
เข้าที่โปรแกรม จากนั้นเลือกที่ไฟล์ เลือกที่ Data Processing และทำการเลือกไฟล์ที่เราทดสอบมา จากนั้นถ้าเราต้องการเลือกไฟล์เพิ่ม ให้เรากดที่ Add จากนั้นเลือกไฟล์ เลือกไฟล์ที่ทดสอบ จากนั้นกด Open โดยโปรแกรมสามารถ Process ไฟล์ได้พร้อมๆกันหลายไฟล์ จากนั้นกด Next จากนั้นก็มาเลือกไฟล์ที่ต้องการ Process ทั้งนี้อุปกรณ์ของเครื่องทดสอบดังกล่าวจะมี จี พี เอส และตัว Laser Profiler เท่านั้น ให้เราเลือกไฟล์ที่จะ Process ซึ่ง จี พี เอส สามารถ Process Data ตามระยะทางที่เราเซตค่าเอาไว้ได้ และก็สามารถ Export ไฟล์ดิบออกมาได้เช่นกัน ถัดมาตัว Laser Profiler ก็จะสามารถ Process ค่า เอ็ม พี ดี ไอ อาร์ ไอ ตามระยะที่เราตั้งค่าเอาไว้ และยังสามารถ Export ค่า Profile ที พี เอฟ และ Raw Data ของ Laser ออกมาได้เช่นกัน จากนั้นทำการเลือกข้อมูลที่ต้องการ Export เมื่อทำการเลือกเสร็จแล้วให้เรากด Next จากนั้นกด Process เมื่อโปรแกรมทำการ Process เสร็จแล้ว ให้เราเข้าไปที่ Survey Data จากนั้นจะขึ้นไฟล์ Access ออกมา
หลังจากที่เราเปิด Access แล้ว ก็จะโชว์ค่าทั้งหมดที่เรา Export ออกมา สามารถนำค่าจากโปรแกรม Access นำไปวิเคราะห์ผลในโปรแกรม Excel ต่อได้
เสร็จสิ้นขั้นตอนการ Process และ Export ไฟล์